สำหรับคนที่รักการถ่ายภาพข่าวนี้อาจจะทำให้คุณตื่นเต้น เซ็นเซอร์กล้องความละเอียด 200 MP กำลังกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งและครั้งนี้ไม่ใช่แค่ Samsung หรือ Sony ที่ทำให้เราตื่นเต้นแต่ยังมี OmniVision ที่กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์ 200 MP รุ่นใหม่ที่น่าสนใจอย่างมาก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงการถ่ายภาพบนมือถือในอนาคตได้เลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจคือเซ็นเซอร์ OmniVision OV52A นี้ไม่ได้มีเพียงขนาดใหญ่เท่านั้นแต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยเก็บแสงและเพิ่มคุณภาพภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นจุดที่คนในตลาดกำลังคอยติดต่อ หามอย่างใกล้ชิดเพราะมันอาจเป็น game changer ใหม่ในโลกของกล้องมือถือได้เลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนอาจพลาดไปว่าเซ็นเซอร์นี้สามารถใช้ได้ทั้งกล้องหลักและกล้อง Periscope กล้องซูม ซึ่งถ้าใช้ในกล้องซูมมันจะเป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่สุดในตอนนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพไกลๆ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าบางรุ่นอาจใช้เซ็นเซอร์ 200 MP 2 ตัวเลยทั้งกล้องหลัก และกล้อง Periscope ซึ่งอาจทำให้มือถือรุ่นใหม่มีกล้องที่แข็งแกร่งไปอีกระดับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราต้องติดตาม มองอย่างใกล้ชิดว่า OmniVision OV52A จะเปลี่ยนแปลงตลาดกล้องมือถือไปไหน ในอนาคตแต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะทำให้การถ่ายภาพบนมือถือเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากหรือไม่ หรือว่ามันเป็นเพียงการพัฒนาที่ไม่จำเป็น ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย